ก็สวัสดีนะคะ พบกันอีก กับ รายการของพระเครื่องเมืองไทยนะคะ คลิปนี้ปินก็จะมาแนะนำพระสมเด็จ อะไร แจวเรือนะคะพระสมเด็จแจวเรือ รุ่นนี้ตามประวัติสร้างเมื่อสมัยร.4นะคะพระสมเด็จแจวเรือ ทุกคนก็เคยตามกันอยู่ว่ามันมีจริงไหมเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ปินก็เลยมีอยู่เก็บไว้ก็นำมาเสนอนะคะให้เพื่อนๆดูกันว่าลักษณะเป็นยังไงพระสมเด็จแจวเรือนะคะ อันนี้องค์สีน้ำตาลนะคะ ด้านหน้า จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างที่หน้าเจดีย์ก็จะเห็นนะคะรูป ของพระแจวเรือ นะคะกำลังแจวเรืออยู่ ด้านข้างนะคะด้านหลังลักษณะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ความหนานะคะ ความหนา อันนี้เป็นเนื้อสีคล้ำๆหรือสีน้ำตาลปินไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนเก็บมาก็ สีประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ที่ดูไม่เก่าหรือว่าไม่มีฝุ่นเพราะว่าอยู่ในตู้เซฟนะคะปินเก็บไว้ในตู้เซฟและก็อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองนะคะ เท่าที่ปินเจอจะมี3เนื้อนะมีเนื้อสีเหลือง สีน้ำตาลแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสีดำๆนะคะที่ปินเจอ เพราะว่าไอ้ ลูกสาวไป องค์หนึ่งนะคะ ไอ้ก็ไปเก็บเอาไว้ก็ไม่แน่ใจว่ารู้สึกว่าจะเป็นสีขาวๆนะคะอันนี้ส่วนที่ปินถืออยู่อันที่สองเนี้ยเป็นเนื้อสีเหลืองนะคะเคลือบด้วยสีเหลืองเนี่ย ที่ยังไม่หลุดลอกนะคะส่วนที่หลุดลอกออกไปก็จะดูเป็นสีขาวๆนะ ก็หน้าเจดีย์ก็จะเห็นนะคะลักษณะของพระแจวเรืออยู่นะ ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ สีเหลือง ที่ยังไม่หลุดลอกออกไปก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะพระสมเด็จแจวเรืออันนี้พุทธคุณก็บอกว่าเวลาน้ำท่วมหรือว่ามันจะเด่นในทางอุทกภัยนะคะเด่นในเรื่องเวลาเจอวิบัติต่างน้ำหรือว่าคนที่เดินต่างน้ำต่างเรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ธุรกิจค้าขายนะคะ คือคนโบราณเขากล่าวมานะปินก็บอกตามที่รู้กล่าวไปนะคะก็บอกว่า พระสมเด็จแจวเรือเนี่ยใครมีไว้เวลาเดินทางน้ำทางเรือทำธุรกิจค้าขายก็จะปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุจากภัยพิบัติต่างๆธุรกิจการค้าก็เจริญรุ่งเรืองนะคะเปรียบเสมือนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ผู้ชมก็พิจารณานะคะฟังแล้วเราก็ฟังเป็นความรู้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะที่ท่านครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ที่ท่านมี อภิญญานะคะความรู้ความสามารถได้สร้างเอาไว้ให้เป็นมรดกกับคนไทย รุ่นหลังอย่างเราเราได้เห็นกันนะคะเพราะว่าสมัยนี้จะเห็นแต่พระรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นอันนี้ก็ด้านหน้านะคะ แต่ละคลิปปินก็จะนำมาแต่ละรุ่นนะคะเท่าที่มีอยู่ พระใหม่มีไหมพระใหม่ก็มีแต่ปินไม่นำมาโชว์นะเพราะคนอื่นเขานำมาอยู่แล้วก็เลยนำพระที่ไม่ค่อยจะมีให้เห็นในสมัยนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะตักแซดได้ทุกช่องทางนะคะ เพราะว่ามันจะมีอยู่แล้วที่ใต้ โปรไฟล์นะคะไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า LINE เฟซนะคะ TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ทุกคนที่ตามสามารถตักได้นะคะ โอเคนะคะได้ชมกันแล้วอันนี้พระสมเด็จแจวเรือนะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นพระอะไรเดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อนะคะก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามอยู่นะคะ